เดินเข้าเรือ เจ็ดร้อยสิบ คนท่านผู้ชมโอ้โห นี่ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาตินะ ชาวญี่ปุ่นด้วยเกาหลีด้วย โอ้ยโอ้ยแต่งตัวน่ารักจังเลย แต่ละคนมาเที่ยวก็จะแต่งตัวสวยงาม สวยหล่อทุกคนนะท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวเรือไอคอนสยาม สนุกมากๆเขาบอกว่านะ แต่ละคนมาเขาบอกว่าชอบใจมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Yes!
ตอนนี้ท่าเรือที่สี่ของไอคอนสยามจัดใหม่แล้วเด้อท่านผู้ชม เขาจะเอาเต็นท์มากางนี่ บังแดดบังฝนเนาะ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยผ้ามับเรือมับมับเนี่ย จัดใหม่แต่งใหม่แล้วท่านผู้ชมนี่บังแดดบังฝนได้สบายเลยนี่ ฝนตกก็ไม่กลัว สุดยอดมาก นี่ก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ยางแบบนี้ได้ท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติกำลังเดินมา เดอะรัชชัวรี่ไว้กำลังมาเทียบท่าที่สี่ของไอคอนสยามท่านผู้ชม วันนี้ก็ คนก็หลายพอสมควรน่าจะสามร้อยคนท่านผู้ชม แต่เดอะรัชชัวรี่ไว้ในเจ็ดร้อยสิบคนท่านผู้ชม ก็จะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชม ฝนตกนี่ก็โห คนไทยก็จะ หาที่ทำคอนเทนต์ได้ยากนะเนี่ย เพราะว่า ไม่มีที่ หลบเลยนะมีแต่มองนักท่องเที่ยวมีแต่มองนักท่องเที่ยวเขา อยู่เนาะ ริเวอร์ไซด์กำลังลอยลงมาอีกแล้วก็จะเป็นเวลานี่เลยท่านผู้ชม เวลาสองทุ่มเนาะ ยามค่ำคืนนี่มีแต่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม ลอยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเขต ไอคอนสยามนี่ วัดอรุณ เอเชียทิกท่านผู้ชม มีแต่เรือดินเนอร์เยอะมากๆท่านผู้ชม นี่แหละเขาเจ้าจัดใหม่แต่งใหม่เลยท่านผู้ชมนี่ เอาเต็นท์มาวางไว้เลยบาน นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็จะบ่เปียกเวลาฝนตกเนาะ โอ้โหเตรียมพร้อมเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวรอดูก่อน นักท่องเที่ยวเดินเดินเดิน เขายังไม่ได้ปลดโซ่ออกจากรั้วเลยเนาะ ตอนนี้เดินแล้วท่านผู้ชมเดินเป็นขบวนแล้วเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห เป็นขบวนเป็นขบวนลงเรือดินเนอร์แล้วท่านผู้ชมฝรั่งต่างชาติ ก็จะว่าแบบเหมารวมเลยเนาะท่านผู้ชม แบบว่าฝรั่งต่างชาติเนาะ แต่ก็มีหลายประเทศนะท่านผู้ชมเดิน เขาจะมาเที่ยวเรือไทยดังระดับโลกแล้วไอคอนสยาม ใครๆก็อยากเที่ยวเรือดินเนอร์ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยเดอะโอปูเล่นขอบสีชมพูเนี่ย สวยงามเด่นมากๆสวยกว่าหมู่เนาะ สวยกว่าเพื่อนอีก กำลังล่องลอยขึ้นไป วัดอรุณ สะพานพระรามแปด กลับลงมาก็จะ ก็จะเป็นของเอเชียทิก ไอคอนสยามอยู่ตรงกลางเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดอะรัชชวนรีไว้ขึ้นเสร็จแล้วก็ตามหลังไป กลับมานี่ก็สี่ทุ่มท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็สองทุ่มล่องเรือดินเนอร์นี่สองชั่วโมงเต็มเขาบอกว่านะ มาอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นเต็นท์เขาเจ้าวางไว้เนาะ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงมาก นี่ก็มาดูเลยท่านผู้ชม เขาเจ้าเดิน เดินเข้าเรือ เจ็ดร้อยสิบคนท่านผู้ชมโอ้โห แต่ก็บ่เต็มเรือเต็มลำเด้อท่านผู้ชม น่าจะสามร้อยคน มาดูนางงาม นี่ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาตินะ ชาวญี่ปุ่นด้วยเกาหลีด้วย โอ้ยโอ้ยแต่งตัวน่ารักจังเลย เวลาคนมาเที่ยวก็จะแต่งตัวสวยงาม สวยหล่อทุกคนนะท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวเรือไอคอนสยาม สนุกมากๆเขาบอกว่านะ แต่ละคนมาเขาบอกว่าชอบใจมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะก็ค่อยๆเดินไม่เร่งไม่รีบ ไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็แต่ละคนก็รักษา กฎระเบียบเรียบร้อย เพื่อว่าเที่ยวจะได้สนุก อือหืออือหือ โอ้หลายคนก็สวยงามทุกคน สวยหล่อทุกคนบางคนก็พาครอบครัวมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชม โอ้อันนี้จะเป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่งแบบโหดๆ เหมือนอินเดียแต่ไม่ใช่อินเดีย คือได้คิดว่าเนาะ โอ้ ก็จะหลายพอสมควรเด้อมื้อนี้ท่านผู้ชม เขาเจ้าเดินตั้งนานแล้วเนี่ย ดูดูมาดูแก๊งเสื้อสีขาว ผู้สาว สาวสุดสีขาว โอ้ นี่ก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งนะ นี่จะเป็นครอบครัวสุดท้าย พระเจ้าเดินลงมานะ <laughs> บางคนก็แวะถ่ายรูป เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวลงเรือใกล้จะหมดแล้วนะ ก็จะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ก็จะขอลาจบแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ